พี่เข้าใจนะคำว่าของแพงเนี่ยไม่มีใครอยากได้ของแพงอะแต่น้องรู้ป่ะว่าพี่อะเคยซื้อปากกาด้ามหนึ่งมาปากกาด้ามเนี้ยมันด้ามละแค่สิบบาทเองแล้วน้องก็เคยเจอป่ะเราเดินไปในห้างเนอะมันก็มีปากกาที่แบบแท่งละร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออแท่งละร้อยแท่งละห้าร้อยอะเคยเห็นป่ะพี่ก็ซื้อมาแต่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เขียนได้เหมือนกันนะเฮ้ยปากกาสิบบาทเองเนี่ยแบบซื้อตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยน้องพอพี่ไปซื้อมาค่ะปากกาแท่งเนี้ยพี่เอามาใช้ได้สองวันอะมันเขียนแล้วแบบเส้นมันขาดขาดหายหายอะแล้วบางทีแบบหมึกมันก็บางมากเสร็จแล้วพี่ก็ทำไงพี่ก็โยนทิ้งอะพี่ก็ไปซื้อใหม่แท่งละสิบบาทอีกปรากฏว่าพี่ซื้อมาเป็นสิบแท่งเลยแล้วพี่ก็เขียนได้ไม่เคยหมดละค่ะแล้วมันก็ใช้ไม่ได้พี่ก็ต้องโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งอะไรเงี้ยแต่ต่างกันเนาะกับปากกาแท่งละร้อยเงี้ยมันใช้ได้ยาวเลยค่ะมันใช้ได้จนเราแบบบางทีมันหายไปก่อนที่แบบมันจะหมึกหมดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะพี่อยากจะบอกว่าของแพงในโลกเนี้ยมันไม่มีจริงหรอกมันมีแค่ว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้เอามาใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองเหมือนกับวันนี้ค่ะคนที่เขาเลือกคือถ้าถ้าคนติดที่ของแพงจริงๆอ่ะจะไม่มีใครอยากขับเบนซ์เนาะก็คงจะขับ Vios อ่ะหลายคนก็เลือกที่จะขับ Vios เพราะว่ามันราคาถูกกว่าใช่ไหมคะแต่ทำไมคนถึงเลือกขับเบนซ์น่ะก็อาจจะเป็นที่สมรรถนะของเขาถ้าขับไปแล้วไปเกิดเจออุบัติเหตุอะไรต่างๆมันก็ safety มากกว่ารถคันนี้มันสามารถทำให้เขาเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าทำให้เขาหารายได้จากช่องทางอื่นได้มากกว่าดังนั้นน่ะรถคันนี้มันก็เลยไม่แพงเช่นเดียวกันเลยอย่างเมตาใช่ไหมเมื่อกี้น้องติดว่าเอ๊ะทำไมเมตามันถึงได้แบบราคาขนาดนี้เลยแปดเก้าร้อยเลยใช่ไหมคะก็อย่างที่พี่บอกเนาะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้าเราเอาไปเทียบกับอะไรอะเอาไปเทียบกับน้ำมันมวยเอาไปเทียบกับครีมนวดทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รับประกันเลยว่าถ้าคุณภาพเท่านั้นเนี่ยของเราแพงแน่นอนแต่น้องก็จะเห็นแล้วเนาะจากรีวิวทาแผลเบาหวานก็หายอย่างเงี้ยค่ะเอาไปสูดดมวิงเวียนศีรษะคงคนเป็นกรดไหลย้อนแน่นจุกเสียดมากทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแป๊บเดียวดีขึ้นเลยนะปวดเมื่อยก็คลายเลยนะคะคำถามคือถ้าวันนี้น้องต้องไปจ่ายเงินในการนวดอะชั่วโมงละสองร้อยชั่วโมงละสามร้อยอย่างเงี้ยแล้วไปนวดเสร็จกลับมาก็ไม่ใช่ว่าหายเนาะอาทิตย์นึงก็ต้องไปนวดใหม่ถ้าเดือนนึงต้องไปนวดทุกอาทิตย์อะก็ต้องใช้เงินเป็นพันแล้วหรือปะแล้วก็ไม่ได้หายแต่สำหรับเมตาน้องสามารถทาได้ทุกวันเลยดังนั้นนะพี่อยากจะบอกว่ารับประกันได้เลยค่ะว่าด้วยคุณภาพของสินค้าเราเนี่ยอาจจะดูราคาสูงนะคะแต่ลูกค้าที่ได้ทดลองใช้แล้วอะจะบอกว่าสินค้าเราโคตรถูกทุกคนเลย